ครับพูดถึงการเดินหน้าพัฒนาโรงไฟฟ้าถ่านหินในประเทศไทยครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งภารกิจสำคัญ
ค่ะ
ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับเพื่อเป็นการรองรับนะครับช่วงสัมปทานปิโตรเลียมในอ่าวไทยที่จะหมดอายุใน ห้า ปีข้างหน้า อย่างที่เราเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังตั้งแต่เมื่อวานนะครับเดี๋ยวเตรียมที่จะมีการเปิดประมูลหาเจ้าของสัมปทานใหม่ครับในหลองในสองแหล่งสำคัญ ก็คือแหล่งบงกชและก็เอราวัณนะครับโดยเมื่อวานนี้นะครับคุณสุนชัยคำนูนเศรษฐ์ผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับก็ได้เป็นประธานในการเปิดโรงไฟฟ้าแห่งใหม่คือโรงไฟฟ้าพระนครเหนือชุดที่สองอยู่ที่อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีก็ใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้านะครับคุณสุนชัยก็บอกนะครับว่าการผลิตไฟฟ้าของประเทศไทยนะครับพึ่งพาพลังงานก๊าซธรรมชาติค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นก็จำเป็นต้องเร่งพัฒนาโรงไฟฟ้าถ่านหินเพื่อลดความเสี่ยงค่าไฟฟ้าที่อาจจะสูงขึ้นคุณสุนชัยบอกเลยนะครับว่าตอนนี้ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตต้องเตรียมแผนสำหรับกรณีปริมาณก๊าซจากอ่าวไทยที่จะลดลงในช่วงรอยต่อนะครับของแหล่งปิโตรเลียมสองแหล่งในอ่าวไทยที่กำลังจะหมดอายุก็คือแหล่งบงกชและก็เอราวัณนะครับในช่วงระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ครับส่วนโรงไฟฟ้าเทพาที่สงขลานะครับก็มีการส่งข้อมูลสิ่งแวดล้อมที่รอบด้านเพิ่มเติมให้กับทางคณะกรรมการชำนาญการสิ่งแวดล้อมแล้วนะครับหากอนุมัติภายในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ การก่อสร้างก็คงเป็นไปตามแผนที่กำหนดนะครับเพราะว่ามีการขายเอกสารประมูลไปตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ
ตอนนี้ตอนนี้คืออย่างนี้ครับว่าในแผนเองเนี่ยถ้าตาม พี ดี พี นะฮะตัวใหม่นะครับ พี ดี พี สองพันสิบห้า เนี่ยก็วางแผนไว้แล้วนะครับว่าเราคงจะต้องมี แอล เอ็น จี เพิ่มขึ้นนะครับถ้าดูจากแผนเนี่ยอาจจะต้องใช้ไปถึง ยี่สิบสอง ล้านตันต่อปีด้วยซ้ำนะครับขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มีความจำเป็นนะครับว่าแทนที่เราจะพึ่งพาเรื่อง แอล เอ็น จี อย่างเดียวเนี่ยก็ต้องไปในเรื่องของโรงไฟฟ้าที่ใช้ถ่านหินนะครับ เรามองว่าการที่เราจะบอกว่า ที่จังหวัดกระบี่เนี่ยใช้แค่ร้อยเมกะวัตต์แล้วจะทำแค่ร้อยเมกะวัตต์เท่านั้นเนี่ยไม่น่าจะถูกต้องเท่าไหร่นะครับอย่างเราเห็นชัดเจนนะครับว่าถ้าแก๊สไม่มีเนี่ยอย่างโรงไฟฟ้าที่พระนครเนี่ยที่เราอยู่กันตรงนี้นะครับประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมกะวัตต์ถ้าแก๊สไม่มีเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะหาพลังงานทดแทนมาทดแทนได้ได้ทันแน่นอนนะครับแต่พลังงานถ่านหินที่เรากำลังจะเตรียมเข้ามาเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับเพื่อความมั่นคงของระบบไฟฟ้าของประเทศของเรานะครับอันนั้นก็อยากจะให้ ภาพตรงนี้มันชัดเจนขึ้นนะครับ
ครับพูดถึงการเดินหน้าพัฒนาโรงไฟฟ้าถ่านหินในประเทศไทยอีกหนึ่งปัญหาสำคัญก็คือการต่อต้านจากประชาชนที่เขาอยู่ในพื้นที่นะครับดังนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเองก็ต้องลงพื้นที่ไปทำความรู้นะครับไปสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนด้วยนะครับว่ามันจะมีผลกระทบอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็คุณประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นเพื่อช่วยส่วนรวมของประเทศชาติในอนาคตด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ